วันนี้เราอยู่กับรถ บี เอ็ม Series ห้า F สิบ ครับ หน้าจอขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วครับ
ในสเปค RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ
แล้วก็มาพร้อมกับกล้องรอบคันด้วยครับ สวัสดีครับพบกับผมปอน Mirage ครับ วันนี้เราอยู่กับรถ บี เอ็ม Series ห้า F สิบ ครับ กับหน้าจอขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องรอบคันด้วยครับ เดี๋ยวงานติดตั้งจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ
ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับ BMW Series ห้า F สิบ คันนี้นะครับ คันนี้นะครับมาใส่เป็นจอตรงรุ่นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วครับ มาในสเปค RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ อันนี้เป็นหน้าเดิมของรถนะครับ ยังสามารถที่จะโชว์แสดงผลในหน้าจอใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เราใช้จอใหม่ครับ เป็นหน้าจอของ Android ครับ นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ขึ้นมาแสดงผลบนหน้าจอนะครับ เราสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เพิ่มเติมนะครับที่ Play Store ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix ที วี ออนไลน์นะครับ Google Maps YouTube นะครับ สามารถโหลดเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมโหลดติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอย่าง YouTube ครับ YouTube นะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้เรารับชมมากมายครับ เราไปฟังกันสักเพลงนึงครับ
When I am by myself, looking at photos and videos that we took, I've been keeping them for so long. And with my broken heart, I see all the
นอกจากนี้นะครับยังสามารถใช้งานอย่าง แผนที่นำทางได้ด้วยครับ
pictures of myself.
Google Maps นะครับท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ เราก็สามารถที่จะสั่งงานนะครับ พิมพ์นะครับสถานที่ต่างๆที่เราจะไปนะครับ ลงมาที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ผ่านไมค์ได้เลยนะครับ มาถึงไฮไลท์ของรถคันนี้แล้วครับ คันนี้นะครับใส่เป็นกล้องตรงรุ่นด้วยครับ มาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ สามารถทัชสกรีนจากหน้าจอได้ครับ อันนี้กล้องหน้าครับ กล้องหลังนะครับ ไปทางกล้องซ้ายครับ กล้องขวานะครับ ทัชสกรีนได้แบบนี้เลยครับ หรือว่าเราจะตีไฟเลี้ยวครับ กล้องก็จะทำงานตามไฟของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายมุมขวานะครับ ด้านนี้จะเป็น Bird Eye View ครับ เห็นรอบตัวรถเลยครับ เข้าเกียร์ถอยหลังนะฮะ ก็จะมาที่กล้องหลังนะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยครับ ลงตัวจริงๆครับ กับงานติดตั้งของรถ บี เอ็ม Series ห้า คันนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Mirage Audio ทุกสาขาได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ